วันนี้ลุยอีกเหมือนเดิม Ford Ranger ของเรานะครับผมโอ้โห อยู่ทางกลางหุบเขาของอำเภอบ้านไร่นะครับ โอ้โหนู่นบรรยากาศทางดินทรายด้วย บนภูเขานะครับผมเนาะ ดูเส้นทางมาพี่น้อง กว่าจะทำวิดีโอให้ท่านได้ชมแต่ละวิดีโอนะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมเนาะ ยังไงท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอชุดนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราหน่อยทางช่องตามไปเบิ่งด้วยนะครับผม ต้องผ่านที่ธุรกันดารนะ บนหุบเขาเลยอ่ะแล้วก็มาเจอ บ้านลุงเชาเนี่ยนะครับผมนะเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง มานานกว่าสามสิบปีนะครับผมที่นี่ บรรยากาศดีมากเลย เช้าๆนะครับผมมังกรออกลูกเต็มเลย ทางลูกลังไม่ครับไม่ใช่ทางดินทรายล้วนๆเลย ไม่ได้เจอส้มนี่ยุ่งเลยนะครับมาไม่ถึงแน่นอน เพื่อสรรสร้าง คลิปดีๆนะครับผมนะมีประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแพะนะครับผมนะ อยากให้ท่านชมเส้นทาง ปาดต้นบักตองคักๆเนี่ยต้นบักใหญ่เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับลุงเชานะครับผมนะเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดี <laughs> พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ผมน้าหน่อยตามไปเบิงยังอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีเหมือนเดิมนะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัย อยู่ที่คอกแพะของลุงเชานะครับผมนะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะมายาวนานกว่าสามสิบปีนะครับผมนะประสบการณ์ก็มากมายเลยแหละเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับลุงเชา เพื่อเพื่ออ่าเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมทั้งบ้านที่คิดจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมทั้งบ้านทุกท่านนะครับผมนะ ได้ความรู้กัน ไม่มากก็น้อยสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับผมนะเรามาไกลมาก ดูเส้นทางที่วิ่งมาครับผมพี่น้องทางลูกรังดินทรายปนขึ้นมาข้ามภูเขามาเลยนะหกเจ็ดกิโลกว่าจะมาถึงที่ฟาร์มนี้ได้นะครับผมนะทุรกันดารมากๆแต่ก็มาถึงเพื่อ จะมา หาวิดีโอดีๆเกี่ยวกับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะให้พี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านได้รับชมกันนะครับผมนะพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมทางบ้านอยากให้น้าหน่อยตามไปเบิ่งไปเยี่ยมชมที่ฟาร์มแพะฟาร์มแกะของท่าน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้าเราจะตามไปเบิ่งในทุกๆที่นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้ไปพูดคุยกับลุงเชานะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในเขตอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับผมตามไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับลุงเชานะครับผมนะเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่งที่อำเภอบ้านไร่นะครับผมนะ อู้ลุงเชาหาหน่อไม้มาเยอะเลย มีหน่อไม้หานะมาต้มด้วยจากแหล่งธรรมชาติเลยลุงสวัสดีครับสวัสดีครับลุงเชานะครับผมนะลุงเชาที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับที่ฟาร์มเราเนี่ย
ครับสวัสดีครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ครับ
ครับผม
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับเห็นว่าที่นี่เลี้ยงมานานกว่าสามสิบปีนะลุงเชาเนาะ
ครับ
เป็นสายพันธุ์อะไรมั่งครับที่เราเลือกมาเลี้ยงที่นี่
ก็บ่อครับ พันบ่อ
อืม
แต่ไม่ใช่เลือดร้อยครับ
ครับ
ก็เลือดผสมอะ
เป็นบอเลือดผสม
ครับ
เริ่มต้นด้วยบอเลยใช่ไหมลุงเชาอืม
ครับ
สามสิบปีผ่านไปมีปัญหาอะไรมั่งครับ
ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับ มีแต่พวกพยาธิบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
เออหลักๆมันเป็นยังไงครับลุงเชา
ก็มันก็ปกติครับ ผมเลี้ยงธรรมชาติครับ ผมไม่ได้ขุนนะ
อืม
ผมเลี้ยงธรรมชาติของผม
เราเลี้ยงปล่อยไร่ทุ่งเลยที่นี่
ครับ
วันหนึ่งกี่เวลาครับ
เวลาเดียวครับ
อืม
ประมาณสี่ชั่วโมงกว่า
ลุงเชาที่นี่เริ่มต้นสามสิบปีที่ผ่านมากี่แม่พันธุ์ครับ
ผมซื้อมาที่แรกไม่มากครับ แค่สิบตัวเอง
ครับ
แล้วก็มาขยายเออก็ร้อยกว่าแหละ
อืม
ใช้เวลาหลายปีนะครับ
ครับ ก็สามสิบปีแล้วเนาะผ่านไปเนาะ
ครับ ครับ
นี่ที่นี่แหล่งอาหารสมบูรณ์มากดูหน่อไม้ดูหน่อไม้กองเบ้อเลยเนาะลุงเนาะ
เชิญหน่อไม้
เดี๋ยวไปคุยกับลุงเชาในคอกแพะครับผมนะไปคุยไปดูชมแพะไปด้วย
ครับ
นี่โรงเรือนแพะก็ทำแบบง่ายๆเนาะลุงเชาเนาะ
ครับ นี่ผมจะย้ายใหม่แล้วเนี่ย
แต่ย้ายไปอยู่ที่ไหนครับทีนี้
จะย้ายอยู่ตรงนี้
โอ้ตรงนี้สามสิบปีแล้ว
ครับ ผมจะย้ายแล้ว
อ้าวนี่มีแกะด้วย
แกะสองตัว
เออลุงเนี่ยถามเลยยังไงก็เจอแกะแล้วพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทั้งว่าเคยถามไถ่ว่าแกะเนี่ยเราเลี้ยงรวมกับแพะเนี่ยมันจะทับกันข้ามสายพันธุ์ไหม
ไม่ครับ
เหรอ
ไม่ครับ ไม่ไม่ข้ามสายพันธุ์
อืม นะ
ครับ
มัน
พวกนี้ไม่นั่นหรอก
แกะเขาก็อยู่ของเขา
ครับ อยู่ส่วนแกะ แพะก็อยู่ส่วนแพะ
ทำไมเขามีตัวผู้ตัวเดียวล่ะ
มีตัวเมียตัวนึงครับ นอนอยู่นู่น
อ๋อเอามาใหม่หรือว่าเขาอยู่เดิมๆอยู่แล้วครับ
ก็ผมเอามาตั้งแต่เล็กๆอ่ะน่ะนอนอยู่นู่นตัวนึง
อืมโอ้โหนี่นี่พันธุ์อะไรครับลุง
มันเรียกพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ยครับ พันธุ์ขนเหี้ยนๆเนี่ย
นะ
แต่เลี้ยงง่ายพันธุ์เนี้ย
เลี้ยงง่ายเลย
ครับ
เหมาะไหมสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจ
ครับ
เลี้ยงได้ทุ่งปนกับแกะแพะได้เลย
ได้ครับเนี่ยพันธุ์เนี้ยเลี้ยงง่าย
อืม ครับ
ที่ผมเลี้ยงมาแต่ก่อนนี้ก็สองพันไอ้พันธุ์ขนฟูนะ
ครับ
เลี้ยงยากมันไม่ค่อยกิน แต่พันธุ์นี้เลี้ยงง่ายเนี่ย
อืม พันธุ์นี้เลี้ยงง่ายเลย
ครับผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย น้องชายผมให้มา
การดูแลก็เหมือนกับแพะเรานี่แหละ
ดูแลง่ายกว่าครับ
อืมแกะ
ระหว่างแกะกับแพะ แกะดูแลง่ายกว่า
แกะดูแลง่ายกว่านี่โรงเรือนของอ่าที่ฟาร์มแพะของลุงเชาก็แบบแบบธรรมชาติเลยไม่มีการยุงลุงเลย
ครับ แล้วถ้าเลี้ยงแต่แกะหกเดือนเนี่ยสามสิบกว่าโลลูกมันอะโตเร็วโตเร็วกว่าแพะ
หืม เหรอ นี่แหละครับ
ครับนั่นน่ะน่ะ
เคยได้ลูกหรือยัง
อย่างครับมันนี่มันเพิ่งนาง นี่รุ่นเนี่ยแกะรุ่นเนี่ย
อืม แกะรุ่นเลยครับนี่มีแต่สายพันธุ์บอแล้วก็มีชาแนนปนเนาะลุงเนาะ
ครับ ครับมีพันธุ์ในคนปะ
ไปเดี๋ยวไปชมข้างบนนะลุงที่นี่เรากันยุงยังไงลุงเห็นไม่มี
ก็ผมใช้ก่อไฟเอาครับยุงยุงมันจะไม่ค่อยมี
อ๋อนี่นี่เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้เลยในร่มเนี่ยนี่แพะสวยๆทั้งนั้นเลยก่อไฟแบบนี้เลย
ครับก่อไฟเนี่ยควันไฟมันนั้นยุงมันจะไม่ค่อยมีครับ
มีมีผลแพ้ต่อต่อแพะเราไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ครับ
สามสิบปีที่ผ่านมาเราก็ทำอย่างนี้ตลอด
ครับ ไม่มีอะ
อืมนี่ก่อไฟนะครับผมเนาะดูนี่ที่ดำๆนี่คือควันไฟขึ้นไม่มีแพ้นะครับผมแล้วก็เนี่ยโรงเรือนก็ปล่อยโล่งๆอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วเขาก็อยู่กันเป็นร้อยร้อยๆแบบนี้เลย
ครับ
เคยมีป่วยมีอะไรหนักๆไม่ลุงที่เราเลี้ยงมาเนี่ย
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ ไม่มี
แสดงว่าสายพันธุ์บอลนี่ก็เลี้ยงตามธรรมชาติไร่ทุ่งแบบสบายๆเลย
สบายครับ จะมีอยู่ก็แพะเนี่ย
อืม
ถ้ามีปัญหาอยู่ก็เรื่องพยาธิ
ครับ
แค่นั้นแหละครับ มัน
มีพยาธิพลาดเป็นยังไงครับลุง
มันมีพยาธิในตับมี ต้องฉีดวาใช้วาแม็กเอฟอะหาย
ครับเราจะสังเกตไงว่าเป็นพยาธิในตับ
คางมันจะบวมครับ คางตรงเนี้ยมันจะบวมมันจะเกิดการบวมขึ้นมาเฉยๆเนี่ย
อืม ครับ
ด้านหลังนั่นแหละพยาธิในตับ
ต้องฉีดยา
ครับยาพยาธิถ่ายเลยหาย
ยาอะไรนะลุง
ยาวาแม็กเอฟอะ
วาแม็กเอฟ
ครับขวดประมาณหกเจ็ดร้อยอะมา
ซื้อที่ร้าน
ร้านกรมปศุสัตว์อะมีครับ
มีขายทั่วไป
ครับ
ถ้าตัวเล็กๆนี้ฉีดได้ไหมตัวเล็กๆอย่างเงี้ยที่เราเห็นเนี่ย
ตัวเล็กๆก็ไม่ค่อยได้ฉีดนะครับตัวเล็กนี่ถ้ามันเป็นพยาธิในตับก็ฉีดได้เหมือนกันตัวครึ่งซีซี
ครึ่งซีซีถ้าตัวใหญ่ครับตัวแม่พันธุ์อย่างเงี้ยตัวใหญ่
ครับ ตัวใหญ่ก็ดูตามอัตราครับอัตรามันหนึ่งดีซีต่อห้าสิบกิโล
อืม
แต่ก็ฉีดเกินไปไม่เป็นไร
เกินไปไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
หนึ่งซีซีต่อห้ากิโล
ห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
ครับ แต่ถ้าเกินไปกว่านั้นมันไม่มีผลกระทบกับมันหรอกไม่เป็นไร
อืม
ผมลองดูแล้ว
ถ้าถ้าถ้าเยอะไปก็ไม่มีผลกระทบ
อ่ะไม่เป็นไร
โอ้โหเนี่ยเดินขึ้นเฉยเลยไม้แผ่นเดียว
เอ อ
ตัวเล็กตัวน้อยขึ้นได้หมด
ได้หมดครับ
นี่พ่อพันธุ์มีกี่ตัวครับเนี่ย
สองตัวครับเนี่ยเนี่ยไอตัวยืนนอกไอตัวในตัวนั้น
เป็นบอบอเลือดผสมทั้งหมดเลย
บอก ครับเลือดผสมครับ
ก็มีแองโกปนไหมครับ
แองโกนี่มันมันน้อยครับ
อืม
มันจะมีบางก็เลือดน้อย
เราเลือกมาเลยหรือว่ามันพัฒนาสายพันธุ์มาเป็นแบบนี้ครับ
ก็ต้องเลือกที่ไปซื้อแม่พันธุ์นะครับ
อืม
นี่จะไปซื้อแบบนี้มาเนี่ยแบบนี้มาเนี่ยมันข้อมันอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกเอา
อ๋อ ครับ แสดงว่าลุงเชาเลือกแพะสายพันธุ์นี้มาเลี้ยง
ครับ
แรกๆกังวลไหมว่า เลี้ยงแล้วจะขายที่ไหนอะไรยังไง
ไม่ครับ ที่แรกอ่ะผมผมซื้อมาทีแรกอะนะมันจะออกลูกตัวเดียว
สาม ครับ
ผมก็เอ๊ะแพะผมทำไมออกลูกตัวเดียวคราวนี้ผมไปหาซื้อใหม่ผมหาซื้อที่มันออกลูกแฝดอ่ะแล้วเลือกมาตัวหนึ่ง
ครับ
ต่อไปท้องสองจะมีแฝดหมดเลย
อืม
เนี่ยแพะผมจะมีแฝดเยอะ
แฝดเยอะเลย
ครับเกือบ สิบกว่าแม่แล้วสิบห้าแม่มันที่แม่เนี่ยเนี่ยพวกนี้แม่แฝดทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับนี่
เนี่ยเนี่ยพวกนี้เนี่ย
จะสาสามสิบปีแล้วยังเหลือเป็นเกือบร้อยนะลุงเนาะ
ครับขายไป
ขายได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ขายเรื่อยๆนี่ผมก็ขายไปงวดนี้ก็สิบกว่า
ขายทีละสิบกว่าตัวเลย
ครับนี่นี่เขาก็จะมาจับอีกในรุ่นนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยในรุ่นนี้
อายุเท่าไหร่แล้วถึงจะจับได้เนี่ย
ประมาณสี่ห้าเดือนครับก็แล้วแต่สมบูรณ์
ประ ประมาณสี่ห้าเดือนจับได้เลย
ครับสิบสามสิบสี่โล
อืม ตลาดเข้าถึงไหมครับ
ถึงครับครับ
ตั้งแต่แรกๆมาละลุง
ตั้งแต่แรกๆมาก็มีพ่อค้ามาซื้อตลอดครับ
อืม
ไม่มีการที่ว่าแพะจะตันอยู่กับที่ไม่มี
ครับแสดงว่าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงใหม่ก็สบายใจได้เลย
มีเลย ครับ
ขนาดลุงเชาเลี้ยงมาสามสิบปียังไม่ต้องมีปัญหาเรื่องตลาดเลย
ไม่เคยมีแต่ว่าไม่พอให้เขา
อ๋อ
ไม่พอไม่มีให้เขาอะ
ขนาดเราเข้ามาอยู่ลึกขนาดนี้นะพ่อค้ายังมาซื้อถึงที่เลย
ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยอย่างเงี้ยแสดงว่าก็สบายใจไปอีกระดับหนึ่งสำหรับพี่น้องที่สนใจจะเลี้ยงใหม่เนาะ
ครับ ครับ
หลายๆท่านก็กังวลเหลือเกิน
เนี่ยอย่างก็ขี้มันเนี่ย เอาไปใส่พวกพืชผักอะไม่ต้องใส่ปุ๋ย
ครับ
หน้าของผมนะ
อืม
หน้าแก้วมังกรที่ออกเนี่ย
กี่ กี่ไร่ครับลุงที่เนี่ย
นะ
กี่ไร่มีที่อยู่ที่ไร่
ผมสามสิบสามไร่เนาะทั้งหมด
ครับ ขี้แพะก็ใส่พืชผักที่เราปลูกนี่แหละ
ครับ
ประหยัดเลย
ครับ
เนี่ยผมมีเห็นมีไร่มันอย่างเงี้ยติดๆเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยมีปัญหาเรื่องแพะที่จะไปกินไปอะไรไหม
ไม่ค่อยกินครับ
ไม่กินเลยเหรอ
ปล่อยเข้าไปมันก็เดินเลยไม่เฉยเนี่ยไม่กิน
อ๋อ อ
พวกนี้ไม่กินแต่ว่าถ้าว่าอยู่ติดไร่มันถ้าท้องว่างอย่าให้เข้าไปกินถ้าฝนตกอ่ะมันจะมีกรดแก๊สขึ้นที่ใบครับ
นี่เขา อ๋อ
ถ้ากินถ้ามันอืดก็ต้องใช้ยากรอก
ยาอะไรครับลุง
ยาธาตุน้ำขาวก็ได้ธาตุน้ำแดงก็ได้
หายไหม
หายครับกรอกประมาณสิบซีซีพักเดียวก็หาย
อ๋อ ประมาณสิบซีซี
ครับ
ถ้าแพ้ท้องอืดนี่กรอกได้เลย
กรอกได้เลยรีบกรอกเลย
ครับ
เดี๋ยวมันหาย
อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้
ของผมไม่มีถ้าอืดทุกตัวจะไม่มีการตาย
อ๋อ
นะ
หลายหลายหลายคนมือใหม่เจออืดตายก็มีนะ
เยอะครับ
แต่เพราะว่ารู้ไม่ทัน
ครับ
ถ้ารู้ทันน้ำแดงน้ำขาวยาธาตุสำหรับคนนี่แหละ
ครับ ครับ
กรอกได้เลย
ครับประมาณสิบซีซี
สิบซีซี
กว่ากันนะไม่เป็นไรหรอกแต่อย่าให้น้อยกว่านั้น
อืมหนึ่งตัวหายนะครับผมนะ
หาย
กรอกได้เลย
ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะครับผมเนาะ โอ้นี่ยังเรายังไม่ได้ไปเลี้ยง แต่เราก็ไม่ได้ให้อาหารอะไรที่โรงเรือนใช่ไหมลุง
ไม่ได้ให้ครับนี่ผมเลี้ยงอย่างธรรมชาติมัน
ไร่ทุ่งล้วนๆเลย
ครับ
สามสิบปีไม่มีต้นทุน มีเฉพาะต้นทุนในการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ซื้อ ซื้อก็พ่อพันธุ์ก็นานๆก็ซื้อทีหนึ่งครับ
อืม
ก็ดูมันระยะการอายุของมันอ่ะ
ครับ
ก็ซื้อทีหนึ่ง
โอ้ดูยืนนี่น่าตกไม่ตกนะ
ไม่ตกพวกนี้ไม่ตก
อืม ลุงแล้วปกติไปเลี้ยงกี่โมงเนี่ย
ผมจะปล่อยประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ
บ่ายโมงครึ่งแสดงว่าใกล้เวลาแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ประมาณบ่ายโมงครึ่งอ่ะ
เลี้ยงบนภูเขานู่นนะครับ
เนี่ยวันนี้ผมปล่อยนี่ผมมีแปลงหญ้าอยู่
โอ้
ผมปล่อยนี่วันนี้ผมไม่ได้ไปเลี้ยง
ปล่อยขึ้นแปลงหญ้าเลย
ครับผมลวดรอไปไม่ออกหรอกอย่างนี้
ครับ นี่แสดงว่าเรื่องการตลาดก็ไม่มีปัญหา
ไม่มี
การดูแลรักษาส่วนมากก็จะเจอท้องอืด
ท้องอืดกับพยาธิ
กับพยาธิ
ครับผมเห็นมีแค่นั้นแหละที่ผมเป็นอยู่เนี่ย
อื้อฮือ ครับ
มีแค่นั้นแหละ
คือโรคหลักๆของเขาเลยแหละ พูดง่ายๆซะ
ครับพวกเนี้ยมันจะเป็นท้องอืด
ท้องอืดพยาธิ แล้วพวกคลอดก่อนกำหนดอะไรงี้มีไหมลุง
น้อยครับ
น้อยไหม
น้อยครับบางทีมันแม่มันไม่สมบูรณ์นะมีบ้าง
อืม
แต่น้อยแต่ของผมอะไม่ไม่ค่อยมีอะ
ที่ ที่ว่าคลอดก่อนกำหนดเลยนะ
ครับของผมไม่ค่อยมี
อืม แล้วเราไปเลี้ยงอย่างนั้น ผมเห็นมีน้ำตามลำห้วยนู่นๆชายๆนู่นที่ฝนตกใหม่ มันไปกินมีปัญหาไหม เคยกินไหม
กินครับกิน
มีปัญหาไหมครับ
ไม่มี
เหรอ
ครับกินทั่วไปไม่มี
โอ
เพราะว่าเข้ตผมนี่ไม่มีพวกที่ว่าจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าพวกอะไรต่ออะไร
สารเคมีไม่มี
ไม่มี
แสดงว่าถ้าแพะไปเลี้ยงตามธรรมชาติ ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านนะ ก็สามารถกินน้ำได้แหละ แต่ต้องมั่นใจว่าน้ำไม่มีสารเคมี
ครับ
อืม
ถ้าพวกสารเคมียาฆ่าแมลงยาฆ่าพวกนี้อันตราย
อ๋อ
ของผมไม่มี
ลุงแล้วเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเงี้ย ออกมาใหม่ๆ เราทำอะไรหรือเปล่า เราต้องฉีดยาฉีดอะไรหรือเปล่า ดูแลยังไง
ฉีดแต่แม่มันครับฉีดวาไอฉีดไอกาน่าให้แม่มัน
กาน่า
ครับ
ยาอะไรครับ
ยากาน่าเราเนี่ยแหละกาน่าอะไรที่ฉีดสัตว์เนี่ย
อืม
ฉีดให้แม่มันเพราะว่าหนึ่งอย่างมดลูกเต้านม
ครับ
เอ่อถ้าฉีดให้มันแล้วนมจะดีแล้วมดลูกมันจะปกติมันแก้อักเสบ
อ๋อ ฉีด คือหลังคลอดฉีดทันทีหรือว่าทิ้งสัก
คลอดแล้วครับ
คลอดแล้ว สี่ห้า วันอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่แล้วพอคลอดเสร็จแล้วฉีดเลย
คลอดเสร็จทันทีแล้วฉีดเลยทันที
ครับ
อืม กาน่า
ครับกาน่า
กี่ซีซีครับต่อหนึ่งแม่พันธุ์
ประมาณสองลิตรสี่ครึ่งนะ
สองซีซี
แต่แต่แล้วแต่น้ำหนักของสัตว์กะดู
ไปซื้อตามร้านขายยาปศุสัตว์ทั่วไปมีขายแน่นอนกาน่า
ครับมี มีครับอ่านตามฉลากมันนะ
อ๋อ ครับ เพื่อให้น้ำนมดี
ครับ
นั่นแฝดสามบอกไม่รู้กี่
มีของผมมีแฝดสามก็มีนี่สองเนี่ยเนี่ยเอาออกมา
ครับ อืม นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลยนะ
ถ้าฉีดกาหน้าให้เรื่อยๆอ่ะน้ำนมมันจะดีเพราะเต้านมมันจะไม่อักเสบ
อ๋อช่วย
มัน
ช่วยไม่ให้เต้านม เต้านมดีไม่อักเสบด้วย
ครับ
กาน่านี่นะ
ครับมันกินนมคัดแต่น้ำนมไม่ออกเพราะเป็นเพราะอะไรเนี่ยสาเหตุอ่ะเต้านมมันอักเสบข้างในไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
ต้องฉีดกาหน้าเข้าไป
ครับ
และน้ำนมมันจะไหล
ฉีดบริเวณไหนครับของแม่พันธุ์ตรงเนี้ย
เนี่ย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 ตรงนี้เลยเนี่ยคอเนี่ยเนี่ยเนี่ยจับฉีดฉีดตรงคอนี่เลยเนี่ย
อ๋อ ไม่ต้องให้เข้ากล้ามเนื้อ
เข้ากล้ามเนื้อครับ
เข้ากล้ามเนื้อเลยตรงฉีดตรงคอเลยอืม
ครับ ครับเนี่ยเดี๋ยวสัตว์สัตว์ต้องฉีดตรงนี้หมดเนี่ย
ครับอ๋อ
ฉีดตรงนี้หมดเลย มันเป็นยาบางชนิดครับอย่างก็วัคซีนเนี่ยมันให้ผิวหนัง
อืม
เนี่ยมันมันเป็นบางอย่าง
เป็นบางอย่างแต่ตัวนี้สามารถ
ครับ ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อได้เลย
ครับ
ตัวนี้เห็นมีแขนกระดิ่งด้วยพิเศษนะครับ
ไม่หรอกมันแขวนไว้เฉยเนี่ย
อ๋อ
มันจะได้ฟังกัน
ครับ
เพราะว่าปลายมันจะฟังกระดิ่งกัน
ที่นี่เราจะจำหน่ายสำหรับพี่น้องเกษตรกรเฉพาะตัวผู้เหรอครับ ถ้า
ครับตัวเมียผมยังอยากไว้อยู่อ่ะช่วงเนี้ยผมยังจะขยายพันธุ์อยู่
อืม
เพราะผมไม่ค่อยได้ขายตัวเมียเลย
ที่นี่เป็นเลือดผสมบอล้วนๆ
ครับ
ก็มีแองโกด้วยเนาะกำลังเดินมาแองโก
แต่ อันนี้มันมันพันธุ์ผสมไม่นั้นผมเห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมาจะออกลูกแล้วนะ
ครับ มีชาแนนแพะนมด้วยมั้งเนี่ย
มันผสมครับ
ผสมกันเนาะแพะขาวล้วนๆเลยก็มีนะครับผมเนาะนี่ๆๆสองตัวเนี่ย
ครับ ครับ พอฟันแน่นนี่ผสมฟันแน่นนมจะดี
โอ้
นมนมจะดีพวกเนี้ย
บอชาแนนผสม
ครับ
แล้วน้ำนมจะดี
ดี
โอ้
เนี่ยเนี่ยอย่างพวกนี้เนี่ยเนี่ย
เนี่ยๆลงมาเลยเนาะ
นะเนี่ยผสมพันธุ์เนี่ยนะนมจะดี
ครับ
ให้แม่สมบูรณ์สมบูรณ์
อืม
ช่วงนี้มันจะสู้ไปหน่อยฝนตก
ฝนตก
ครับมันไม่ค่อยกินหญ้ากันพวกนี้ถ้าฝนเปียกๆอ่ะ
แสดงว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแพะแบบไร่ทุ่งกับแบบลุงเชาเนี่ย ก็สามารถซื้อสายพันธุ์นี้ไปเลี้ยงได้เลย
ได้ครับ
เป็นบอหรือผสมนี่แหละแองโกชาแนนผสมกันไป
ครับ ได้หมด ได้
อืม เดี๋ยวผม <coughs> ผมจะให้เบอร์โทรลุงเชาไว้ในจุดความคิดเห็นนะครับผมเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องเข้าไปกดตรงนั้นแล้วจะเจอเบอร์โทร นี่ เลี้ยงปนกับแกะได้สบายๆเลย
สบายแต่การเลี้ยงแกะลำพังเนี่ยเลี้ยงแกะเนี่ยดูแลง่ายกว่าแพะเยอะ
อ๋อ
จะดูแลง่ายกว่าแพะเยอะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าออกลูกก็ไม่ต้องดูมันมันจะกินนมของมันเอง แพะนี่ถ้าสองตัวต้องดูครับ
อืม
บางตัวตัวหนึ่งนอนอยู่ต้องไปขังทำอนุบาลไว้
อ๋อ
ทำเป็นห้องอนุบาลไว้ให้มันจำแม่จำลูกมันได้อะถึงจะปล่อย
ครับ <coughs> แต่แกะนี่ปล่อยเลย
แกะปล่อยเลย
อืม ความแตกต่างงี้เอง
ครับ
แล้วลุงกลางไฟเนี่ยเราก่อไว้ทั้งคืนเลยเปล่า
ทั้งคืนครับ
กลางวันไม่ต้อง
ไม่ต้องครับผมผมเพิ่งดับเมื่อเช้านี้
อืม เพิ่งดับ
ก่อให้ควันเฉย
แต่ก็ไม่มีผลไม่มีผลอย่างที่เห็นนี่แหละสุขภาพดีอย่างที่ลุงเชาบอก
ไม่ ครับ ไม่เป็นไร ชอบนอนกองไฟ
ที่นี่โรงเรือนจะโล่งเพราะว่าลุงเชาเลี้ยงในเขต อ่า ป่าไร่กลางหุบเขาอากาศมันถ่ายเทนะ
ครับ
มันเลยสามารถทำให้แพะสุขภาพดีนะครับผมนะ ตัวนี้มีผล มีผลอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
นี่ตัวเล็กตัวน้อยเกลื่อนเลยนะครับ
แล้วมันกินในป่าครับมันกินสารพัด
ครับ
ทุกอย่าง
เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงแพะกับลุงเชานะครับผมเนี่ยกำลังจะปล่อยแล้ว ไปดูบรรยากาศดูวิวที่ว่าเลี้ยงเป็นยังไงมั่งนะครับ ไปแล้วนะ วันนี้ไม่ได้ขึ้นภูเขาอย่างเงี้ย อ่า ไปแล้ว เปิดปุ๊บนี่เดินเป็นเป็นแถวเลยนะครับ ตามคนเลี้ยงเลย นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจนะครับผมนะที่น่าสนใจเลย พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับผมนะก็ลองเข้ามาศึกษาข้อมูล อ่าทางช่องตามไปเบิ่งแน่หน่อยได้เลยครับผมเห็นว่ามีประโยชน์กับท่านก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะโอ้โห ดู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 วิ่งกัน วิ่งกันมาเป็นแถวเลยครับ เนี่ย เนี่ยหลุยลุยลุยเลย โรงเรือนก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าดีสักเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยแต่ก็สามารถ เลี้ยงแพะมีคุณภาพได้ถึงสามสิบปี นี่พ่อพันธุ์มาแล้วตัวเอกเลยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ปล่อยเข้าไร่แล้วเป็นยังไงครับผมเนาะ โอ้ ระวัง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 จะว่างแย่งกันใจเย็นใจเย็น โอ้โหนี่ลงกันวิ่งกระโดดลงมาเลยไม้แผ่นเดียวนะเนี่ยบันไดเนี่ย โอ้ขากหลายวะสมมติ เขาเป็นสัตว์ภูเขาอย่างว่าเขาจะมีความเชี่ยวชาญในการกระโดดโลดเต้นมาก ไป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 โอ้โหตัวเล็ก ตัวเล็กผิวเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันว่า ข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะ ที่สวนนะเดี๋ยวตามมา ไม่ให้ไป
เอาไว้บ้าน
โอ้ตัวเล็กไม่ให้ไป นี่ ลุงแล้วเรามีอะไรล้อมมันอยู่ไม่ให้มันไปไหนเหรอ
ลวดล้อมไหมครับ
อ๋อ ลวดล้อมไว้ มันก็จะเข้าไปในแปลงหญ้านี่เลย
ครับแปลงยากลิง
อือถือว่าแหล่งสมบูรณ์มากเลยลุงเนาะดูดิ
ครับ
มะกงมะกรูดไปลูกเต็มหมด
<laughs>
นี่ใส่ขี้แพะทั้งนั้นเลย
ครับมันไหลลงมาบ้างอะไรบ้างมาโคตรไปบ้าง
ได้ซื้อปุ๋ยใส่ผักไหมนี่ลุง
ไม่ได้ใส่เลยครับผมใช้
ไม่ได้ใส่เลยนะ
ครับใช้ขี้แพะอย่างเดียว
ใส่ขี้แพะอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
พูดว่าปุ๋ยหมักล้วนๆเคมีไม่ต้องพูดถึง
ครับ นี่นะ เนี่ยน้อยหนาผมปลูกไว้กี่เดือนนั่นน่ะปลูกไปสักสองเดือนกว่ามั้งนั่นน่ะ
โอ้โห นะ
โตด้วย
ขึ้นต้นแล้วนะ
ครับ
โอ้โหนุ่น แล้วมัน ลวดลวดเราไปคุมยันข้างบนนู่นเลยครับ
นู่นน่ะยันท้ายเราผมล้อมไปหมดอ่ะ
อ๋อมัน
เอาถุงผูกไว้
มันก็จะกินในเขตที่เราให้กินเนี่ยนะ
ครับ เนี่ยมันก็ติดปากกับโพดตรงนี้ลวด
อือหือ เราต้องคอยไปเฝ้าไหมลุง
ไม่อะ ผมไม่ได้คอยเฝ้าครับ
โหนี่เดินเดินข้ามสะพานเป็นแถวเลยเนาะ นี่สะพานแผ่นเดียวเลยอ่ะ
แค่เดียวแหละ
เดินข้ามกันได้นู่นไปนู่นเลย แล้วมันจะกลับมากี่โมงครับลุงเนี่ย
เดี๋ยวมันก็กลับครับเนี่ยมันกินอยู่แถวนี้แหละ
โอ้ฝนตกนี่วิ่งเข้าเองเลย
ครับ
เราก็ไม่ต้องไปเฝ้าไปอะไรให้เสียเวลา
ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
ทำงานอย่างอื่นไป
ครับ
อือหือแล้วบ่ออย่างงี้มันลงไหมลุง
ไม่ลงครับ
ไม่ลงนะ
ครับไม่ลงบ่อน้ำไม่ลงเลย
อืม
ถ้าผมปล่อยขึ้นเขาไปมันก็กลับนะเนี่ย
ครับ
แต่ผมปล่อยขึ้นเขาไปประมาณห้าโมงก็กลับมา
ถ้าปล่อยขึ้นเขา
ครับปล่อยไปเลยไม่ต้องไปดู
ประมาณห้าโมงเย็นกลับมาเองเลย
เดี๋ยวมันกลับ ครับ
มีหายมีอะไรบ้างไหม
ถ้ามันไม่มีอะไรกัดมันไม่หายครับ
อืม
จะกลับมาหมด
ถ้าเจออะไรที่เป็นอันตรายเขาก็จะวิ่งกันกลับมาเป็นฝูงเลยเหรอ
ครับ
นู่นนู่นนู่นไปกินกันเป็นแถวนะครับ
ครับ
ถือว่าเลี้ยงง่ายมากๆ
ที่มัน ครับที่มันกว้างถ้ามีที่แบบนี้ง่ายดี
ถ้ามีพื้นที่อย่างนี้เหมาะเลยเนาะ
ครับ
เราก็ทำรั้วทำสวนปลูกอย่างกับ
ครับ
ต้นมงต้นไม้ได้
ครับปีหน้าผมจะขยายอีกสิบกว่าไร่ตะวันหญ้าฝั่งนี้
โอ้จะทำแปลงหญ้าฝั่งนู้นด้วยนะครับผมเนาะ
เนี่ยฝั่งฝั่งเนี้ย
ที่สวนมันนี่ไร่มันนี่ก็ของลุงเนาะ
ของผมหมดอ่ะ
อืม
ผมว่าจะหว่านหญ้าหมดแล้วนะ
ครับ
เลี้ยงแต่แพะ
ก็จะเลิกทำมันแล้ว
<laughs> ไม่ไหวฝนฝนมันแรง
ไม่ไหว เหรอ
เออราคาก็ไม่ดี
เลี้ยงแพะขายได้ดีกว่า
ดีกว่าครับ
ครับ ยังยังไงก็ชัวร์กว่าอย่างอื่นเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้มันไม่แรงไง
มันไม่แรงถึงแรงถึงแรงก็ได้ขาย
ไม่แรง นะมันไม่แรงไม่ฝนฝนก็ได้แรงก็ได้มันได้ตลอดอ่ะ
ครับ
ปีหนึ่งมันจะออกสองครั้ง เนี่ย
อืมปีนึงอีกกี่ออกกี่ครั้งนะ
สองครับ
สองท้อง
ครับ ถ้าแม่ละสองก็สี่แม่หนึ่งก็สี่ตัว
ครับ
นะ
เราก็สบายๆไป
ครับ
ค่าต้นทุนหัวหาไม่มีเราก็ปล่อยขึ้นตามธรรมชาติอย่างนี้แหละ
ครับ
อืม
ค่ารักษาดูแลน้อยพวกยาพวกเกลือแร่มั่งพวกอะไรบ้างก็น้อย
ครับ
ปีปีนึงก็ใช้ไม่กี่ตังค์หรอก
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงมาถึงราคาณปัจจุบันพออยู่ได้ไหมลุงราคามัน
ราคาช่วงนี้มันร้อยกว่าครับอยู่ได้ครับมันดีกว่าเยอะครับ
อยู่ได้เนาะ เคยลงไหมราคาแพะหรือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
มาลงช่วงโควิดหน่อยนึง ครับช่วงนี้ก็เริ่มขึ้นขึ้นมา
อืม ถือถือว่ามั่นคงไหมในอนาคตในความคิดของลุงเนาะ
ครับ ครับมันไม่ขาดร้อยหรอก
เพราะว่าสามสิบปีแล้วมันดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จากนี้ไปอีกสามสิบปีข้างหน้าก็คงจะดี
ครับก็คงจะดีขึ้นเยอะ
เพราะว่าเขาใช้บริโภคกันเนาะ
ครับ
อืมเป็นถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับผม
ครับ
นู่นน่ะอย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละตัวนี้ขาวๆนู่นบนภูเขานู่นนะครับผมนะ
<laughs>
ไปเลี้ยงไปไม่ไม่เชิงเลี้ยงหรอกปล่อยให้เขากินตามอิสระนั่นแหละ
ครับ อิสระเลย
พอถึงเวลากลับมาเอง
กลับห้าโมงสี่โมงห้าโมงกลับ
ถือว่าดีเลยอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณลุงเชามากครับผมขอบคุณครับที่เปิดโอกาสให้หน่อยตามเบิ่งเยี่ยมชมนะครับผมเนาะ
ครับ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  ครับครับ